ถ้าพูดถึง Mandrake หรือ Mandragora น้อยคนนักที่จะไม่รู้จัก ยิ่งถ้าเป็นสาวกหนังสือและภาพยนตร์อย่างแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วล่ะก็ ก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับเจ้าพืชที่มีรากเหมือนมนุษย์ และมีเสียงกรีดร้องอันทรงพลังขนาดทำคนสลบหรือตายได้ แล้วเจ้าแมนเดรคนี้มีแค่เฉพาะในหนังหรือนิยายหรือเปล่า คำตอบก็คือ ไม่ค่ะ เพียงแต่เจ้าแมนเดรคในโลกแห่งความจริง เป็นเพียงพืชธรรมดาที่ไม่สามารถกรีดร้องได้ก็เท่านั้น แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น สรรพคุณของมันก็ยังคงอันตรายและเป็นที่ต้องการของเหล่าพ่อมดแม่มดอยู่ดีนั่นเอง แมนเดรคหรือ Mandragora เป็นพืชที่ขึ้นอยู่ทั่วบริเวณเมดิเตอร์เรเนียน ตลอดจนแถวแอฟริกาเหนือและเอเชีย มันเป็นพืชที่มีต้นเตี้ยและสีสันที่ฉูดฉาด เช่น ดอกของมันเป็นสีออกม่วงๆ ในขณะที่ผลของมันกลับมีสีส้ม รากของมันมีสรรพคุณมากมาย